สำหรับบรรยากาศภายในงานบุญกฐินประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดทุ่งน้อยสามัคคี อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม มีสาธุชนในชุมชน เข้าวัดทำบุญทอดกฐิน เป็นสามัคคีบุญที่เกิดศรัทธาจากชาวพุทธ ร่วมสืบทอดกันมายาวนาน 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว สำหรับวัดทุ่งน้อยสามัคคีแห่งนี้ เป็นอีกหนึ่งวัดที่เข้ารับกฐิน ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย บูชาธรรม 81 ปีหลวงพ่อธัมมชโย โดยมีพระอธิการสมพร ธรรมปัญโย เจ้าอาวาสวัดทุ่งน้อยสามัคคี เป็นประธานสงฆ์ และมีผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย นำโดยคุณครูสาคร สะทองหน เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน และในโอกาสนี้คณะประธานกฐินก็ได้ร่วมถวายผ้ากฐินแด่ตัวแทนคณะสงฆ์พร้อมด้วยบริวารกฐิน ส่วนสาธุชนก็ได้ร่วมถวายผ้าไตรจีวร บริวารกฐิน รวมทั้งถวายปัจจัยสมทบบริวารกฐิน ทางด้านเจ้าอาวาสวัดทุ่งน้อยสามัคคีได้กล่าวว่า ท่านเพิ่งมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ซึ่งก่อนที่ทางคณะศิษย์วัดพระธรรมกาย ติดต่อประสานงาน ทางวัดยังไม่มีเจ้าภาพทอดกฐิน เมื่อทางคณะศิษย์ติดต่อไปท่านดีใจมาก ซึ่งการทอดกฐินของวัดในปีนี้ยังเป็นการดึงศรัทธาชาวพุทธในชุมชนเข้าวัดเพิ่มขึ้น โดยช่วงก่อนหน้านี้สาธุชนได้ห่างหายจากวัดไปเยอะ ในส่วนของปัจจัยสมทบบริวารกฐินเป็นไปเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดค่ะ
มีความดีใจที่สายของวัดพระธรรมกายมาร่วม เนื่องจากที่วัดเนี่ย มันเกิดวิกฤตศรัทธาของญาติโยม กำลังจะเริ่ม เรียกศรัทธาของญาติโยมอยู่ ในกฐินครั้งนี้ ก็ทีแรกก็ไม่ได้ว่ากะว่าจะมี พอดีได้จากสายพระธรรมกายมาก็เป็นแรงใจที่ว่า จะให้อยากจัดงานกฐิน ก็เลยได้จัดงานครั้งนี้ ส่วนไอ้ที่ว่าจะได้จากตรงนี้เราจะไปซ่อมตรงเมน เผาศพของเราเนี่ยชำรุดก็ซ่อมได้พอประมาณ เราส่งเคราะห์ชุมชนโดยที่ว่าคนยากไร้ไม่มีเราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร ส่วนที่ได้จากตรงนี้เราจะบำรุงให้ดีจะคืนสู่ชุมชนอีกทีนึง ก็เลยได้จากคณะโยมมาเนี่ย ก็เป็นความโชคดีของอาตมานะ อย่างน้อยอาตมาก็มีแรงบันดาลใจยังไงก็มีโยมมาแล้วแหละคณะของโยมก็หวังว่าให้ธรรมกายทำโครงการเนี้ย เป็นแกนหลักเลย ที่จะนำพาผ่านวิกฤตตัวนี้วิกฤตของศรัทธาญาติโยม ตรงนี้มันดีกับวัดไม่ใช่ว่าวัดอาตมาอย่างเดียว วัดอื่นบางครั้งก็ไม่มีเจ้าภาพ ก็ให้หลวงพ่อเป็นแกนนำแล้วก็อย่าทิ้งโครงการนะ ก็ฝากวัดอาตมาไว้ด้วยแล้วกัน
ขอย้อนไปปีที่แล้วนิดนึงนะครับ ก็คือไปร่วมทำบุญที่ วัดแห่งหนึ่งในกาญจนบุรี แล้วก็มองคณะที่เขามาจากวัดเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อใช่ไหมครับ เราก็ยังคิดว่า เอ๊ะเราจะมีสิทธิ์มาอย่างนี้บ้างไหมนะอะไรเงี้ยพอปีนี้พอทางผู้บริหารบอกว่าให้แบบมาเป็นตัวแทนเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลย ก็ปกติก็เข้าไปก็ทำบุญทอดกฐินทุกปีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้มันมีหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าก็เลยมีความตื่นเต้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า มันเหมือนกับได้พลังบุญเยอะมากเลยครับ ปกติเวลาทำบุญมันก็จะอิ่มเอิบใจในระดับหนึ่ง แต่มันเนี่ยเหมือนกับเป็นที่สุดเลยครับ ต้องขอบคุณ หลวงพ่อธัมมชโยใช่ไหมครับ ที่เป็น กำลังสำคัญจัดโครงการนี้ก็ขอให้อยากจะให้มีต่อๆไป เพราะผมว่ายังมีวัดหลายวัดที่ยังไม่มีเจ้าภาพ ที่ยังไม่มีคนสนับสนุนนะครับ เพราะว่าถ้าได้ทางวัด เข้าไปสนับสนุนก็จะทำให้วัดต่างๆที่อาจจะต้องยุบไปหรือว่าล้างไปเนี่ย ก็ยังให้คงอยู่
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ข่าวเรื่องพระเนี่ยทำให้ ประชาชน พุทธศาสนิกชน มีความ มีศรัทธาเสื่อมถอยลงมากพอสมควร แล้วก็ อยากให้ มีโครงการนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดไหนก็ต้องการคนสนับสนุนทางด้านศรัทธาแล้วก็ปัจจัย สำหรับโครงการ กฐินสามัคคีสามมือวัดของวัดพระธรรมกายเนี่ย ก็มีส่วนช่วยในการทำนุบำรุงพระศาสนาอย่างยิ่งเลยนะครับ เพื่อว่าวัดจะได้มีปัจจัยไปทำนุบำรุงพระศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการ บูรณปฏิสังขรณ์กุฏิสงฆ์ศาลาการประเรียน แล้วก็ศาลาอเนกประสงค์ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะพอสมควรครับ